สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเล่นเรียวมะ skin คริสต์มาสนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นวันคริสต์มาสนะครับแต่กว่าคลิปนี้จะได้ on air เนี่ยก็คงจะเตลิดวันคริสต์มาสไปไกลแล้วจะเป็นวันปีใหม่แล้วนั่นเองนะ <laughs> คือผมเนี่ยซื้อ skin Ryoma นี้เนี่ยถ้าคิดรวมมูลค่าเนี่ยประมาณ สาม สี่ร้อย สามร้อย ประมาณนั้นไม่เกินสี่ร้อยนะครับก็ใครโดนไปกี่บาทเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคนที่อ่าเป็นแฟนคลับเรียวมะแล้วซื้อ skin นี้นะเพราะว่ามันต้องโอ๊ยมึงนี่เปิดกูก่อน <laughs> มันต้องเก็บหมวกนะครับอ่ามาแล้วผมเวลสองผมแทงไปเลยนะ นี่ผมจะจัด skin Ryoma ตั้งนานแล้วโอ๊ยมันจะเอาผมตายเลยเหรอวะ <laughs> เอ้ยใจเย็นๆเด้อพี่หยานเอ้ยนะครับคือ skin Ryoma เนี่ยผมชอบผมเล็งมันมาไว้มานานแล้วนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ skin เนี้ยมันสวยมากๆนะครับมันเอาเผาๆนี่ไงแทงสกิดไปหนึ่งทีเฮ้ยมันโดนนะแต่มันหลบได้โอเคเดี๋ยวผมขอเอาเต่าตัวนี้ก่อน ก็นะครับคือ skin อันนี้เนี่ยมันสวยนะครับมันเป็นเอฟเฟกต์ดาวถึงแม้ว่าแบบสีมันจะเป็นโทนเดียวกันกับ skin แรกคือมันเป็นโทนสีส้มใช่ไหมแต่แบบมันจะออกเป็นแบบแนวสีเหลืองๆหน่อยนะมันก็จะมีเอฟเฟกต์สะเก็ดดงสะเก็ดดาวอะไรเงี้ยเออคือผมชอบตรงนี้นั่นเองนะครับ เล่นเร็วมากก็แท็กคลิปเลนกลางไปเรื่อยนะครับเราก็เดินเลนบนเลนกลางไปเรื่อยนะครับคือตัวเรามันไม่ได้เดินไวเหมือนลิกตรงลิกเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับพอที่จะแบบว่า เดินไป gank เลนล่างได้ทันนะครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันดักมันดักมันดักนี่ไงแทงโอ้ไม่โดนด้วย <laughs> แล้วเอาตีสวยมาเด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 อุ้ยมันฟันนี่แทงไปหนึ่งที นะ เล่นเลยมะเวลายืนเจอหยานนะครับเราเข้าไปนัวกับเฮียแกอุ้ย skill หนึ่งหมดสวยแล้ว flick ออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> skill หนึ่งแม่งหมดนะครับแม่งลีลาคาเฟ่นะฮะนี่ไงลีลาคาเฟ่นะก็รวนตีไปเลยครับ mage เขาไม่อยู่ mage เขาอยู่ล่างแล้วก็เคลียร์วงเคลียร์ wave ไปเลยครับตรงนี้เพื่อนจะเอามังกรมันเอา dark ไปแล้วเราก็มาช่วยเพื่อนเอามังกรนะครับโอเค มันผมไม่ค่อยว้าวกับ ulti เท่าไหร่นะ ulti มันแบบมันมันเฉยๆนะแต่เออที่สวยจริงๆคือ skill หนึ่งนะครับอ่า skill สองเนี่ยเออพอรับได้แต่ ulti นี่คือเฉยๆมากนะครับบอกเลยว่าไม่ต่างอะไรจาก skill และ skin แรกเลยนะครับ <laughs> แค่ปรับสีให้มันนี่ไงลำไม่ทันละสิเป็นไงแล้วโดนลิลิน่ากับผมโป๊ก burst damage เข้าไปคือบอกเลยว่าไม่ทันได้หายใจแน่นอน หยานมาดิอุ้ยมันมาสองตัวมันเจอทาลงทาร่าฝันเข้าไปปึ๊บปึ๊บนี้เป็นไงเราไม่ทันได้อัดอันตรง ulti คือก็ล่วงไปแล้วไปคุยกับล่างมะม่วงมะม่วงนี่แย่คือคำทรงคำสร้อยมาตรงมาเต็มหน้าเป็นไง <laughs> อะไรนะเฮ้ย นะก็ skin Ryoma ก็ประมาณนี้นะครับสามารถมัน ก็ใครจะจัดก็ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับมันยังมีช่วงคิดโมคิดบ้านอยู่ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมลงคลิปไปมันน่าจะยังไม่เอาออกนั่นเองนะครับ
Two thousand years later.
มาเดี๋ยวผมใส่เข้าไปเรียบร้อยแทงอุ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ มันหลบมันหลบอ้าวมันหลบคิวเลนได้ด้วยโอ้โหแม่งพลิ้วจัดมันเอวพลิ้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเย็นไว้เย็นไว้ ผม damage ไม่มากเข้าใจเป้าเรา damage ได้ไม่มากแล้วผมฟันยื้อแทงยื้อผมไม่ตายโอ้โหผมยังรอดอยู่มันยังรอดได้ไงวะไม่ มันไม่น่ารอดนะช็อตอะไรอย่างนี้นี่คือมันไม่น่ารอดจริงๆนะ ตรงนี้มันมีอะไรแล้วเดินมาทักทายกันก็แทงไปเลย แล้วผม skill หนึ่งหลบออก skill ออกฟึบแล้วแทงเข้าไปหนึ่งทีแม่เขาเรียกว่าแทงขู่อุ้ยอุ้ยโอ้โหลิลีน่าผมโดนแล้วผมจะหาทางช่วยผมจะเข้าไปผมจะเข้าไปแล้วเสียบตีมงตีมี่แทงไม่ไม่โดนอีกถ้าโดนตีมี่เมื่อกี้นี้น่าจะตายแล้วแต่มันไม่โดนนะฮะไม่เป็นไรมาดิ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ทาร่าโอ้กล้ามเนื้อสองตัวเลยเฮ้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 ยเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ผม flick จึ๊บปุ๊บนี่เป็นไงหลบแบบดิจิตอลเขาเรียกว่าหลบแบบมี passion passion ไม่ไม่ passion นั้นมันแรงบันดาลใจแล้วกูจะไปเอ้ยเออเอาโอ้โหถ้าเมื่อกี้ผมแทงอีกนิดมันน่าจะตายว่ะนี่ไงแทงสกัดหน้าไปหนึ่งทีมาเด้โอ้โหแล้วตีมี่มันเข้ามาระเบิดตดนี่แรงจริงๆแทงเข้าไปหนึ่งทีโอ้ผมนัวใน fight โอ้ผมโดนเทลยิงฟรีโอ้ตายแล้วเกือบเอาเฮ้ยเทลสวยถ้าผมยืนอยู่ใกล้เมื่อกี้อีกนิดนะผมน่าจะหลอยได้นะผมน่าจะแทงได้นะ มาแล้วเดินเจอหยานก็แทงสกัดหน้าไปหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยตีมี่มันเอาอีกแล้วคือช่วงนี้นี่มัน fight กันบ่อยจริงๆอุ้ย creep รอ creep รถถังเข้านะเพื่อนโอเคเข้ามาแล้วผมตีหยานไปหนึ่งทีโอเคเขาเรียกว่าสกัดสกัดนี้สกัดหน่อยแล้วผมแทงรุ่นโอ้โหยกสวยอือหือนี่ไงจัดฉากเซตฉากโอ้แล้วมันคืนชีพแต่มันคืนชีพไม่ทันนะทาร่าโดนไปก่อนแล้วหยานมันพุ่งเข้ามาแล้วผมแทงสกัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วผมรุ่นตีสองตัวโอ้โหสวยมากจังหวะนี้แล้วผมเข้ามาแล้วเทลมันยืนไกลเกินไปผมแทงไม่โดนแล้วเมื่อกี้ผมแทงวืด ผมแทงวืดแต่ผมผมผมพยายามปิดบัง <laughs> ผมพยายามปิดบังอ่ะแล้วเทลมันมาแล้วผมแทงเข้าไปโอ้แทงวืดอีกแล้วโอเคอันนี้กูปิดบังไม่ได้ละ <laughs> อันนี้กูปิดบังไม่ได้แล้ววิ่งวิ่งโอ้โหมาเดี๋ยวผมแทงไป เก็บตีมี่โอ้โหตีมี่ทำไมมันอึดจังวะโอ้โหเมื่อกี้มันแบบเลือดมันไม่ลดเลยโอ้แล้วเทลมันแทงเช็คมาแล้วผมแบบผมให้มันเช็คไปเลยผมขอเวทแป๊บหนึ่งนะมาเด้คือกระจิกกระใจคนมึงจะบวกไม่พักเลยโอ้โหแล้วมันโถมกันมาสองตัวแล้วมันกดชุบกดชุบแล้วไงคือตอนนี้ชุบมันจะหมดแล้วผมทิมมาโอ้โหผมต้องตั้งรับถอยออกมาก่อนแล้วผมกดลูนตีลูนตีเสร็จปุ๊บหยามันเข้าไปรับแล้วผมช่วยช่วยเพื่อนอยู่เพื่อนหนีไปเพื่อนผมฟันเข้าไปอือหือตอนนี้ทาร่ามันตามเจ้าเจ้าคิวเลนผมแล้วผมพยายามยื้อผมฟิกออกมายื้อชีวิตตัวเองโอ้ตอนนี้กูจะรอดยังไงเนี่ยโอ้กูเชื่อเพื่อนหมดแบงแล้วผมรูดตียื้อชีวิตตัวเอง ปึ๊บยังได้อยู่นี่ แค่นี้แหละ เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในทะเลทราย Arena of Valor ตอนนี้เราจะมาทำการดักเทลกันนะครับข้อแรกเลยในการเอาดำรงชีวิตเราต้องป้องกันป่าที่นี่เข้าใจเป้าเราต้องระวังระวังป่าแล้วฟิกเข้ามาแล้วแทงเข้าไปโอ้แต่แม่งไม่โดนคิวเลนตามไปคิวเลนฝัดเข้าให้เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้เราต้องป้องกันป่าให้ดีเพราะว่าทุกพุ่มนั้นหย่อมย่าใน Arena of Valor มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมนั้นต้องระวังให้ดีถ้ายิงเป็นเรียวมะถ้า offlane ฝั่งนู้นเป็นเรียวมะหรือว่าเป็นริกเตอร์เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยต้องระวังพุ่มให้ดีๆนะครับให้ roam เข้ามาเช็คก่อนไม่งั้นจะเป็นเหมือนเทลตอนเมื่อกี้นะครับไม่งั้นจะตายฟรีเอาได้นะครับเออแล้วได้ป้อมการแล้วก็เล่นง่ายขึ้นโอเคตัดเลือดได้แล้วแหมกูก็เก๊กท่อเก๊กที่เก๊กทงเก๊กเท่ตั้งนานไง มาฟันป้อมไปหนึ่งทีขอขอขอเขาได้ป้อมไปก่อนโอเค wave creep ต่อไปมาแล้วผมโล่งใจแวนยิงเข้าไปแล้วผมถอยออกมานี้โอเคลัมเบอร์ยกขู่ไปหนึ่งทีแล้วหยามันเข้ามาอือหือมันลำผมแล้วผม ulti รูดไปหนึ่งทีนี่เป็นไงเรา จะมาด้านจะมาด้านอะไรล่ะเฮ้ยจะมาต้านดามง damage กับพี่โอ้ยเลนล่างมันมี creep ไปเคลียร์ creep แป๊บ กฎของการเล่น offlane เนี่ยคือเราต้องทำ wave อยู่ตลอดเวลาเพื่อนบวกกันเลนล่างเราก็ต้องทำ wave บน เราเป็นเรื่องปกติที่เราจะเจอ offlane ฝั่งตรงข้ามมากัน wave นะครับเราก็ต้องดูเชิงโอ้ชิบหายแล้วมันเปิด ulti โอเคหลบได้อยู่มาดิแล้วผมแทงเข้าไปสวนโอ้โหแล้วมันปาดผมโอ้โหโคตรแรงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องใช้ขืนนี้มีประโยชน์แล้วมันตามได้โอ้โหสวยแล้วผมวิ่งโอ้โหแล้วมัน flick ต่อแล้วกูจะเอา จบละ กูจะรอดยังไงวะเฮ้ย โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเรากำลังป้องกันบ้านอย่างยากลำบากโดนฝูงลิงโอลังตังเข้าโจมตีพื้นที่ในบ้านตอนนี้แทงเข้าไปช่วยเพื่อนไปก่อนแล้วลูด ulti เข้าไปโอ้ทาร่ามันไม่เจ็บไม่ขัดอะไรเลยแล้วมันมีฟื้นเลือดเข้ามาแล้วผมรอแทงเข้าไปโอ้แต่มันโดดออกไปก่อนแล้วตอนนี้ผมพยายามให้คีมันเข้าโอ้โหแล้วโดนทิวยิงหนึ่งเม็ดนี่เกือบตายโอ้โหแล้วแม่งโดน skill ulti มาอีกแล้วแทงเข้าไปมาเด้แวนผมยังยิงฟรีได้อยู่ตราบใดที่ผมยังมีป้อมปืนที่ชื่อว่าแวนผมก็ไม่มีทางที่ฝั่งนู้นนั้นมันจะโจมตีผมเข้ามาเลยโอ้แล้วคีมันยิงบ้านอย่างนี้กูต้องจะกันบ้านยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมาดิโอ้โห creep เลนล่างนี่มันเยอะซะเหลือเกินโอเครูดติดไปโอเคได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วตรงกลางดูเหมือนเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร something อะไรบางอย่างแต่ผมเคลียร์ creep ล่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมดัน wave ไปแล้วเราหยามอยู่เลนล่างแล้วฝั่งนู้นมันเข้ามาแล้วโอ้โหแม่งจับโดนพุ่มกูด้วยเดี๋ยวจับโดนไหนพุ่มไหนตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีเอามันกดชุบมาแล้วผมวิ่งเข้าหาฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยแล้วผมวิ่งเข้าไปทุบไวโอวิ่งทุบไวโออะไรแหละวิ่งเข้าไปแทงลอเรียวโอ้โหแล้วคิวเลนผมเข้าล้วงสวยแต่ตอนนี้คิวเลนผมเสียเกิดไปแล้วผมต้องเคลียร์ creep ก่อนเพราะรู้ยังไงเพื่อนผมไหวแน่นอนแล้วหยามมันมาแล้วผมก็ช่วยเพื่อนตีไปก่อนแล้วแทงแทง creep ทำไมล่ะไอ auto เรียวมะเหลือหยานิดเดียวโอเคหยานออกมาผมจะทิ้งระยะห่างแล้วแทงเข้าไปอือหือนี่เป็นไงแล้ว คือจะเกาะเกิดกี่แล้วเออ แม่งติดติดโค้งติดเขยกันนั่นโอเคได้อยู่เมื่อกี้คิวเลยผมเข้าสวยเลยทำให้เกมนี้บอกเลยว่าได้แน่นอนแล้วเทลโดนผมแทงไปอีกทีโอ้โหมันไม่เกือบตายแทงช่วยเพื่อนไปอีกทีโอ้กูจะตายแล้วทาร่านี่มันอึดอะไรเหลือเกิน เอ้ยคลิปคลิปไม่มีทำยังไงไปเลนบนสีขาวไอ้หนุ่มน้อยไปเลยไป อ่า คือนี่มันใหญ่เหลือเกินเลยกูคิดไปเองวะเฮ้ยไม่เป็นไรในเกมที่ผมช่วยไปสิบสองตัวบอกเลยว่าช่วยเหลือช่วยช่วยแบบล้นเหลือเขือคักแน่นอนโอเคตีบ้านเพื่อนเขามันดัน creep กลางเข้าไปเอ้ยแล้วมันจบบ้านแล้ว เอ้า